สวัสดีครับผม จากช่อง เด็กหนวดปวดหัวนะมาจากช่องเก่าที่ชื่อว่า Freedom เด็กหนวดนะ พอดีช่องเก่าโดน บินไปเรียบร้อยนะฮะ หลังจากที่สอนลงเกมไป เรียบร้อยนะช่องบิน วันนี้จะมาสอน อ ใช้ตัวละครคุนิโอะนะครับในเกม kunio Fighter นะฮะ เพราะว่าปกติเราถ้าคนไม่รู้เนี่ยเราก็จะใช้ไม่ได้นะฮะ เราก็จะใช้ตัวมั่วๆฮะเรากดมั่วๆไปแต่วันนี้เราจะมาทำ กด ให้มันเล่นได้นะ โอเคเราไปเริ่มกันเลย เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูก่อนนะว่า ปกติเรา เล่นเนี่ยเราให้เราทำกันประจำเนี่ยมันมันไม่ได้เนาะอ่าแรกเราก็ใส่ชื่อก่อนแล้วก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไรไง อ่ามั่วๆไปก่อนก็ได้ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะได้ตัวอะไรไงอ่า อย่างนี้ใช่ไหม ปกติที่เราเล่นกันมาเสร็จแล้วก็เราก็มาเลือกคุนิโอะอย่างเงี้ยเหมือนเราจะได้ไงแต่สุดท้ายไม่ได้แต่ได้ตัวอะไรไม่รู้มา เห็นไหม นี่คุนิโอะก็ได้เป็นเพื่อนเราแทนเป็นคอมพิวเตอร์เล่นนะฮะแทนนะฮะ อ่าเดี๋ยวเราลองมาเอาใหม่แล้วกันทำใหม่ เดี๋ยวผมจะ <coughs> ไม่ค่อยสบายนะวันนี้ ผมจะ ใส่ ชื่อแล้วก็ password นะดูกันว่าจะเล่นได้หรือเปล่านะ ไปเลยไปกันเลย เดี๋ยวเข้าเหมือนเมื่อกี้แล้วแต่รอบนี้เรา มีชื่อมี password นะ ใส่ตามที่ของผมเลยก็ได้นะ ชื่อชื่อคุนิโอคุนิโอนี่พอเขียนได้อยู่ คุนิโอ เสร็จแล้วก็ ใส่ password นะ เริ่มใหม่เนื้อเนี่ย ใส่ตามผมเลยก็ได้นะฮะ ช้าหน่อย แต่ชัวร์ได้ใช้ได้เล่นแน่นอน โอเค ใส่ตามนี้ไปเลยนะช้าหน่อยแต่ชัวร์ครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้เก่งภาษาญี่ปุ่นเนาะ เมื่อกี้ผมอัดไปแล้วรอบแล้วแต่ว่าเสียงไม่เข้า <laughs> นี่แล้วกันอ่าโอเคนะ ปาบ ปาบโอเคนี่เราก็ได้แล้วนี่นะคุนิโอะเราจะหายไปละ อ่าส่วนเพื่อน ส่วนเพื่อนเราเป็น อ่าเป็นลิกิก็ได้ แต่สีอะไรนี่เราอันนี้ไม่ได้นะ บังคับสีไม่ได้อ่าเราได้เพื่อนมาแล้วคุนิโอะโอ้โหเลือดตั้งสองร้อยกว่าเลย อันนี้ก็ได้นะฮะหรือว่าเราอยากเล่นลิกิแล้วก็ใส่ password ตามนี้เลยตามชื่อแล้วก็มันจะมี password นะ อ่าชื่ออยู่ตรงที่อ่า ซี พี ยู นะครับแล้วก็ลิกิอย่างเงี้ยครับแล้วก็ อ่า password ก็ใส่ตามนี้เลยฮะ ใส่ใส่ตามที่ผมบอกถ้าอยากเล่นลิกินะ โอเคเราลอง test ดูนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยฮะผมจะมีคลิปอ่าที่ ไม่เคยรู้มาพวกเราไม่เคยรู้มาก่อนหรือคนที่รู้แล้วก็ ก็ดูอีกก็ได้นะ นี่เนี่ยอันนี้เราก็ซ้อมไปก่อนเวลหนึ่งครับง่ายๆฮะ เอาเฮียสวยแล้ว นี่เนี่ยนี่เนี่ย นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย นี่แน่ นี่แน่ถ้าไม่ตาย อุ้ย นี่ โอเคผ่านแล้วแค่นี้ง่ายๆนะขอบคุณที่รับชมนะครับ โอเคนะไปละ ไว้เราดูคลิปหน้านะว่าจะมีอะไร แปลกๆมาให้ดูนะขอบคุณที่รับชมนะครับ